สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
DS Dream School
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะพาไปชมตัวอย่างรายการนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สองหนึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ Dream World แล้วนะครับ
นั่นก็เป็นแค่เป็นแค่ตัวอย่างรายการนะครับ เตรียมรับชมรายการจริงได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพาชมนะครับในวันนี้เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Dream World นะครับ ตามพวกเรากันไปเลยครับ
You don't get them girls loose,
T J R.
You don't get the world loose, loose. You don't get money,
Mister Worldwide.
But I do, I do. You don't get them girls loose, loose. You don't get the world loose, loose. You don't get money, oof, oof. But I do, I do.
I say y'all having a good time out there.
ตอนนี้พวกเราอยู่ระหว่างการเดินทางไป Dream World นะครับ ในการโดยสารของพวกเราไปโดยรถตู้จากอนุสาวรีย์ไป Dream World เป็นวิธีง่ายที่สุดครับ
Que no pare la fiesta, don't stop the party. I'm running through the world like a running back. Yeah. Scarface world's mine running back. Yeah. thirty thousand people in Hanover, me. eighty thousand people in London, Wembley. ninety thousand people in Morocco, and I'm just
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Dream World แล้วนะครับ
Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica.
Dream World ก็มีบัตรสามประเภทนะครับ มีตั้งแต่ Dream World Visa ซึ่งเป็นบัตรเล่นได้ไม่จำกัดรอบ บัตรรวมเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็บัตรผ่านประตูเฉยๆนะครับ ราคาจะแตกต่างกันไปนะครับ
เวลาเปิดทำการของ Dream World นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงถึง ห้าโมงครับ แล้วก็เสาร์ถึงอาทิตย์ สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งครับ
Pero mami, dame más mamadera. Aprende una vela. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo, cierto. Yo quiero estar contigo.
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันด้านในของ Dream World แล้วนะครับอ๋อเมื่อกี้เราลืมแนะนำตัวกันไปเลยครับกระผม Off Jirayut เบี้ยบุกนาครับ
ผมนายณัฐนนท์บัวสุขครับ
ผมนายจิรเมธแซ่จิวครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาชมด้านในของ Dream World กันนะครับเรามาตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Every dream can come true if you know how to dream in the place where
ตอนนี้นะครับก็ถึงตอนเครื่องเล่นที่เป็นไฮไลท์ของ Dream World แล้วนะครับ เครื่องเล่น Snow Town ครับ เป็นมีอุณหภูมิติดลบ สิบ องศานะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Dreams can come alive, find them all in dream world. Every wish come true, you and me in dream world. This world is full of joy and there is so much love to share. Whenever we are there together in dream world.
ครับตอนนี้เราอยู่ในหน้าเครื่องเล่นสไลเดอร์ใน Snow Town นะครับเราสังเกตได้ว่าหนาวมากครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นนี้กันนะครับ ก็ลองดูได้นะครับความมันขนาดไหนหนาวขนาดไหน ดูได้
Everyone will have a chance to be the one we wanna be in a dream. Dreams can come alive, find them all in dream world. Every wish come true, you and me in dream world. This world is full of joy and there is so much love to share. Whenever we are there.
ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องเล่น cable car ครับ เครื่องเล่น cable car ครับ เป็นเครื่องเล่นสำหรับเอาไว้ชมวิวทิวทัศน์ของสวนสนุกดรีมเวิลด์ครับ
Fountain spring from the lake nearby. Then we turn it back in time, down a stream in the wild, on a boat to the end of the sky. Dreams can come alive, find them all in dream world.
ครับครับตอนนี้เราอยู่กันในเครื่องเล่น Space Mountain นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมืดมากครับ วันนี้เราไปตะลุยจักรวาลกันนะครับ เดี๋ยวตามกันมาดูเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเริ่มทำการเล่น Space Mountain กันแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ไปแล้ว
อย่างเดียวจะหาย three two one ครับ อันนี้เมื่อกี้ก็เล่นจบไปแล้วนะครับ มันมากๆครับ อยากให้ทุกคนได้เชิญมาลองเล่นกันนะครับ Space Mountain ครับ Dream World สุดยอด
ครับนี่ก็คือเครื่องเล่นยอดนิยมอีกหนึ่งเครื่องของ Dream World นะครับ ทั้งมันทั้งเสียวครับ นั่นก็คือไวกิ้งครับ
ครับ วันนี้เราก็คงเที่ยวกันมาเหนื่อยมากพอแล้วนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกไปกับพวกเรานะครับ แล้วขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาเที่ยวกับพวกเราครับ
ครับแต่รายการเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
ต่อไปคือช่วงพาชิมนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะอยู่ช่วงของพาชิมนะครับ กระผมนายจิรเมธอภิสตการนะครับ
กับผมนายพันศิษย์ล่ามัตนประภาครับ
วันนี้เราจะพาไปชิมกันที่ร้านก๋วยจั๊บอนุสาวรีย์นะครับ ซึ่งเขาว่ามันได้ขึ้นชื่อนะครับ
ซึ่งใครอมพามาพูดผมก็ไม่เชื่อครับว่ามันอร่อย ผมต้องมาชิมด้วยตัวเองครับ ไปกันเลยครับ
ขณะนี้นะครับเราก็ถึงอนุสาวรีย์ชัยนะครับ เนี่ยผมจะพาไปร้านก๋วยจั๊บอนุสาวรีย์นะครับ
Come te può capire chi te va bene?
เราถึงโต๊ะแล้วนะครับ มันก็สั่งอาหารเลย เรียกมานี่
นี่ครับ
นี่ครับ สั่งอาหารนะครับ ข้างในเอาเอาผัก เอาสอง สองเลยนะครับ ถ่ายพี่เขา เราจะจับเวลานะครับว่าดูว่าเร็วแค่ไหนครับ ครับขณะนี้นะครับ ก็อาหารที่เราสั่งไว้ก็มาแล้วนะครับ
เร็วมากๆนะครับ แค่สามสิบวิเท่านั้นครับ เร็วมากจริงๆครับ
สอง ก็ขณะนี้นะครับ อาหารที่เราสั่งไว้ก็มาแล้วนะครับ เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะ มันเร็วจริงๆสมความล่ำลือครับ
ซึ่งร้านนี้นะครับไม่ได้มีแค่ความเร็วอย่างเดียวครับยังมีหน้าตาของอาหารที่น่ารับประทานมากเลยครับ
ครับก็ผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับ จะได้รู้รสชาติเป็นไงนะครับ
ครับ
รสชาติมันกลมกล่อมมากครับ ทั้งน้ำทั้งเส้นที่เหนียวนุ่มนะครับ
ซึ่งมีไข่ครับซึ่งไข่พะโล้นะครับ ก็เนื้อแน่นมากครับ ส่วนหมูกรอบเนี่ยก็กรอบมากเลยครับ
อ่ะก็ ก็อร่อยสมความร่ำลือจริงๆนะครับ อร่อยจริงๆ ขณะนี้นะครับเราก็ได้ทานเสร็จแล้วนะครับรสชาติกลมกล่อมและอร่อยมากนะครับ ผมขอพูดได้สองคำสำหรับร้านนี้เลยนะครับ
มันแซ่บเวอร์ครับ สำหรับคนที่อยากจะมากินร้านอร่อยๆแบบนี้นะครับ สามารถมาได้ที่ฝั่งแฟชั่นมอลล์นะครับ เดินเลียบถนนราชวิถีมานะครับ ร้านจะเปิดตอนเย็นๆครับ เมื่อเดินมาแล้วเนี่ยจะเจอร้านก๋วยจั๊บเจ๊แดงครับ
ครับ แล้วตอนนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้นะครับ
เชิญพบกับช่วงต่อไปได้เลยครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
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 อ่า วันนี้เรามาเข้าสู่ช่วง เชิญมาคุยนะครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์พี่โขมนะครับ หรือว่าพี่ก้องเกียรติโขมสิริ ซึ่งพี่เขาเป็นผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งในวงการบันเทิงเลยทีเดียวครับ อ่าทั้งนี้เราจะมาถามเรื่อง การดำเนินชีวิตของพี่การที่พี่เข้านิเทศหรือการที่พี่ได้มาทำงานทางนี้นะครับ
อืม ก็ก็จริงๆสาเหตุที่เลือกนิเทศเนี่ยเพราะว่านะเพราะว่า ตอนนั้นตอนนั้นพูดตรงๆคือเราตอนเด็กๆชอบดูหนัง เด็กๆเป็นคนชอบดูหนังเออชอบดูหนังมากแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะแบบว่า ถ้ามีกิจการยุ่งๆอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ว่างอย่างเงี้ยสิ่งเดียวที่ทำให้พี่นิ่งๆได้ก็คือ โยนพี่ไปไว้ในโรงหนัง เอ่อยุคสมัยพี่ยังเป็นโรงหนัง เออคือยุคพี่เนี่ยมันเป็นยุคที่แบบ โรงหนังยังเป็นเขาเรียกโรง stand alone คือโรงที่เป็นเดี่ยวๆนะแล้วก็เป็นข้อต่อที่จากโรงที่เป็นเดี่ยวๆ มาสู่โรงที่เข้ามาอยู่ในห้างเป็นพวกระบบมัลติเพล็กซ์สมัยนั้นนะก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากกับการดูหนังตั้งแต่สมัยเนี่ยรุ่นๆอย่างพวกเราเนี่ยชอบไปดูหนังตามห้างมันโฮมคลองอะไรเงี้ย ชอบ
ลิโด
ลิโดสกาล่าโซนสยามนะฮะโซนสยามโซนอะไรเงี้ย เข้าไปดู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 เยอะมากช่วงนั้นแล้วก็มันก็เป็นช่วงที่เหมือน อะไรอะกระแสหนังฮอลลีวูดมันเริ่มมันเริ่มเข้ามาเยอะ จริงๆมันเข้ามานานแล้วแต่ว่ามันเริ่ม เหมือนคนไทยแบบเริ่มดูหนังฮอลลีวูดกันเยอะ
ประมาณว่ามันบูม
ใช่ใช่แล้วมันก็เข้ามาหนังทั้งหนังดีหนังอาร์ต หนังตลาดหนังทุกอย่างเข้ามาเราก็ได้ดูหมดใช่ไหมครับได้ดูหมดปุ๊บก็เลย ก็เลยชอบหนังไปโดย โดยปริยาย เสร็จแล้วคราวนี้พอ ก็ตั้งใจว่าเฮ้ยถ้าเราเข้ามหาลัยเนี่ยเรา เราจะ เราจะเขาเรียกอะไรเราจะทำเราอยากทำอะไร พี่ก็บอกเราอยากทำหนัง สมัยก่อนมันไม่เปิดภาควิชาฟิล์ม มันไม่มีไม่รู้จะไปเรียนกันที่ไหน เรียนทำหนังเรียนฟิล์มก็ไม่รู้เรียนที่ไหนก็ก็ได้รับการแนะนำจากครูแนะแนวว่า ก็ต้องลองดูนิเทศศาสตร์ นะครับ นิเทศศาสตร์ตอนนั้นก็ ครับ
และ อ่า
พี่สนใจจะทำงานด้านอื่นบ้างไหมครับนอกจากเป็นทำงานด้านวงการบันเทิงอะครับในวงการบันเทิง
คือจริงๆตอนเด็กๆอยากเป็นหลายอย่างนะอยากเป็นนักร้องอยากเป็นปกติฮะเหมือนวัยรุ่นทั่วไปก็คืออยากเป็นแม่งหลายเอออยากเป็นหลายอย่าง
คือแบบ ยังเลือกไม่ได้
เอออยากเป็นหลายอย่างก็คือ ก็ก็จริงๆมัน มันกำลังพี่ว่ามันเป็นช่วงเรากำลังหามากกว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ได้มัน
กำลังหาตัวตนของเรา
มันกำลังอ่ะมันกำลังเลือกว่าจริงๆแล้วเราเราสนุกกับอะไรเราถนัดกับอะไรกันแน่อะไร ก็เลย สมัยก่อนก็ก็ก็ ตอนมัธยมก็ยังเลือกไม่ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองชอบหนัง ชอบดูหนังมาตลอดเวลาแล้วก็อยากทำหนัง ไม่รู้วิธีการไหนนึกไม่ออกก็เลยเนี่ยนอกจากอยากทำหนังอยากทำหนังแต่ว่า พอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราอยากทำอย่างอื่นบ้างนะการอยากทำอย่างอื่นไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกทำหนังนะ
หมายถึงว่าอยากลองทำ
เป็นเสริมเข้าไป
ใช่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 คือจริงๆแล้ว ด้วยความว่าไม่เปิดมันก็เป็นข้อดีนะอ่าคือจริงๆพี่จบละครเวที
ละครเวที
Performing Arts ศิลปะการแสดง
อ๋อ
อ่าพี่จบที่จบสายตรงคือศิลปะการแสดงซึ่ง ซึ่งเอาจริงๆก็เกเรเรียนไม่เรียนไม่ได้จะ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 ดีอะไรมากมายเอาจริงนะแล้วก็แต่ว่าการเป็นการการเรียนการแสดงเนี่ยมันมันเป็นพื้นฐานของการมาทำหนัง เกือบเกือบเกือบหลายๆอย่างเลย หลายๆอย่างเลยไล่พื้นฐานการแสดง การเขียนบท การ อะไรการวาง composition การ
จัดองค์ประกอบ
เออทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมัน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 จริงๆมันก็เป็น
เรียนคอนเซปต์เรียนวิธีการคิด
มันมันมันเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือน ละครเวทีมันเหมือน base ของมันเหมือนฐานของ
เป็นพื้นฐาน
ของของของ
ของการทำภาพยนตร์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่เริ่มทำงานด้านนิเทศ จากทางไหนอะครับ เริ่มถ่ายหนังเรื่องแรกแล้วก็หนังสั้นหรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับเริ่มจากทางไหน
เริ่มจากทางไหน เอ่อละครตอนนั้นคือโอกาสโอกาสทำหนังสมัยก่อนมันไม่ง่ายไงการจะเอากล้องไปถ่ายมันไม่ง่ายนะ มันก็เลยมันก็เลย เริ่มจากการทำละครเวทีนะ ฝึกจากการทำละครเวทีมีโอกาสถ้ามันมีเทศกาล เขาจัดที่ไหน ถนนคนเดินหรืออะไรเงี้ยเราก็จะทำรวมกับเพื่อนๆแล้วก็เป็นการแบบหัดที่จะคิดเรื่อง คิดคิด concept คิดเรื่องแล้วเราก็ลอง แทนที่เราจะแบบ ทำเฉพาะให้เพื่อนดูกันในภาควิชาส่งอาจารย์ปกติเรา
ทำดูกันเอง
เราเออเราเราทำเราทำให้ให้
ต่อยอด
ให้คนดูจริงๆดูอ่ะ เราก็จะได้ feedback จริงๆว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราคิดมันมันได้ผลไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ย
ผลตอบรับเป็นยังไงมีคนชอบมากน้อย
อ่าก็เลยก็เลย อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจากอย่างนั้นในการในการฝึกมาแล้วก็ ก็ก็ก็ทำละครเวทีพอทำละครเวทีก็ก็เริ่มมีคนพูดว่า ละครเวทีของเรามีลักษณะ
เหมือนหนัง
เหมือนหนังมาก อ่ามีการเล่าเรื่องฉากเชิงเหมือนหนังเหลือเกิน เราก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นก็ก็ก็เลย ก็เลยตัดสินใจทำหนังเรื่องแรก
แนวทางในการประสบความสำเร็จครับ
แนวทางในการประสบความสำเร็จ ก็ คือจริงๆเราต้อง เราต้องคิดก่อนว่า เราต้องทำสิ่งที่มีประโยชน์ ถ้าเราเห็นแก่ตัวเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแย่ เมื่อไหร่ที่เราคิดแต่เรื่องตัวเองมากๆเนี่ยงานมันก็จะสนองนี้ตัวเองแล้วงานที่สนองนี้ตัวเองมันก็จะไม่เข้าใจ คนอื่นมันไม่ได้ประโยชน์อะไร คือการสนองการพูดกันมันไม่ได้ทำงานแค่สนองนี้เดียวเพราะฉะนั้นมันต้องทำให้มีประโยชน์กับ คือการทำให้มันมีประโยชน์กับคนอื่นมันก็มีประโยชน์กับตัวเอง แล้วเดี๋ยวมันก็ขยายตัวไปเป็นมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมีประโยชน์ต่อโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นทำงานให้มันมีประโยชน์
ครับ
ทำงานให้มันบันเทิงปัญญาคน อ่า
แล้วจะฝากอะไรให้กับคนรุ่นหลังครับ
ก็จริงๆที่ว่าเรา เราแค่เป็นธรรมชาติแหละแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ต้อง มีความเขาเรียกอะไรแต่ละอย่างที่มันจะได้มาเนี่ยมัน มันต้องผ่านกระบวนการการล้มลุกคลุกคลานหลายรอบ นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องการทุกอย่างมันมันส่งให้เราแข็งแกร่ง อ่าอย่าอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินใจกับมันใดๆเรื่องคือบางทีบางอย่างมันบางอย่างเราต้องเด็ดขาดเราก็ต้องเด็ดขาดบางอย่างมัน มันยังไม่เก็ตมันก็มันก็คือเป็นธรรมชาติ
บางอย่างที่ยังไม่ถึงเวลา
อ่ะมันมัน
มันก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือวันที่มัน get มันก็จะ get ไง
จะ
วันที่มันไม่ get พูดให้ตายมันก็ไม่ get ถูกไหมแต่ว่า แต่ว่าระหว่างทางอ่ะระหว่างทางอย่าอย่าติงตองก็ ที่ว่านะคือก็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 แค่นั้นเองแล้วก็เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติดีเป็นธรรมชาติคนดี
งั้นก็ขอปิด ขอขอบคุณ
ครับผม
พี่โขมมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แค่เองครับ
อ่างั้นก็ขอปิดรายการเชิญมาคุยเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
I can be your best friend. I can be your least friend. I can be your boyfriend, but I don't wanna be your ex-friend. Don't you know this guy who sang a song about the highest common factor? So.